こんにちは
เปียโนค่ะ
โซล่าค่ะ
นี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เพื่อนจี้ อ่ะ เราจะย้อนกลับไป KCON นะคะทุกคน เพราะว่าคนนี้อยากดู คนนี้อยากดู ไป
ไปงั้นไปดูกัน อุ้ยเปิดตัวแบบ
ภาพชัดจังวะ
ใครอ่ะอุ้ย
ชิโอป่ะเมื่อกี้
มองไม่ทันเลย
อันนี้ลูกกี้ อันนี้ใครวะ อุ้ยอัน
โชว์ปะ
เออใช่ใช่อันนี้
โช
เจ้าชายใช่ไหมนะเออ
อุ้ยเมื่อกี้เคโกะอันนี้อุ้ยทำไมมองไม่ทันเลย
พี่คะพี่
จุงกิโอ้ย
ถูกต้องจุนกี่ผมแดงเหรอ อันนี้มาเมจัง
พี่เลน
พี่เลนจะผมม่วงตลอดไปปะ
เห็นแสงแค่แบบแบบอะ นี่ไงจุงกิผมแดง
โซโล่
อุ้ยโชเซ
อันนี้ร้องภาษาอะไรเหรอ
ญี่ปุ่น
อ่ะญี่ปุ่น
มาเมจัง
โอ้ยฉันเอ้ยผมทรงนี้ได้ โชว์ปะเอ้ยสกายเออ
สกาย
โอ้ย
อุ้ยเจ้าชายมาก
ตลอดไป
เหมาะสมกับฉายา
เคโกะเขาหล่อจังวะ
อุ้ย
โอ้ my god
ชิว ผมดำ
อุ้ย
โชว์ร้องสดใช่ไหม
ไม่ดูอ้ว
อุ้ยทาคุมิ ไม่ไหวแล้ว
ไปละ
เด็ด
อุ้ย
ถ้าเต้นมีความแบบว่า
เอ้ยโชยะ
โชยานหล่อมากหล่อแบบ
จริง โอ้ยคุณพี่ อันนี้ปีที่แล้วเหรอทำไมหล่อเหมือนเดิมเลยอ่ะแบบ
ใช่ไหม อยากฟังท่อนนี้
อ้าว อ๋อฉันรักเขา
อุ้ยถ้าคุณมีทรงนี้แบบ
จริงดีเวอร์
น่ารักจริง อุ้ยเคโกะคือ
พี่เขา the best
โอ้
เนี่ยเขาเหมาะกับผมยาวที่สุดแล้วจ้าพูดไปเลย
ย ใช่ไหมโชเซคือ ยังไงก็ต้องผมยาว
โอ
โอ้ยโคตร้เท่
คุณพระ
มาเมจังคือเท่แบบ โอ้โห หล่อมาก
โอ้
น่ารักเกิน
เขาชิวจังเขาร้องไฮโน้ตได้เหมือนแบบมันง่ายอ่ะ
ร้องไฮโน้ตเหมือนแบบว่าโอ๊ยฉันกิน
ชิลแบบ เราร้องมาทั้งเพลงแล้วด้วยนะตั้งแต่ต้นเพลงอ่ะ
โน้ตเสียงสูงมาทั้งชีวิต
รักเขา
เปลี่ยนเมน
<laughs> ไม่พี่ยังอยู่ในใจเสมอ
อุ้ยชิองอย่างเท
โอ้ย อุ้ยโอ้โหหืมสุดยอดว่ะ
่ ตัวน้องสูงมาก
ใช่ไหม
จบแล้วแต่ว่าเรายังไม่จบเพราะว่าเราอยากไปดู 4K มาแล้ว
อ่ะฮะ โอ้ย
อุ้ย
ฉันชอบความชัดของภาพ
โอ
โอ้้
ย ชอบความพี่เรนปัดผม
เออจริง เออรู้สึกว่ามาเมจังหล่อจังวะ
หล่อมากจริง โหดูสกายนี่
อือหือ
เอ้า
โอ้โห
ชิองผมเงินเหรอทำไมดูใน KCON เมื่อกี้เหมือนผมดำ
ไหนเอ้า เออเมื่อกี้สีดำปะ อาจจะเป็นเพราะแสง
แสงมั้งอุ้ยเคโกะ
โอ้ my
คือ
โอ้ฟิวฟิว
ไม่รู้จะกินท่อนไหนก่อนเลยอ่ะ
เมื่อกี้ทุกท่อนสรุป หรือสีอะไรสีแดง
แดง
เออ
เด่นมากเลย
อืม อื
อุ้ย
ม
ดูดิท่าแหวกว่ายมาก
อืม
โชว์หล่อมากเลยนะ
จริง โอ้ แต่โชยะผมสั้นน่ารัก
น่ารัก โอ้ย
โอ้ยคุณน้องคะ เออ อันนี้คือมองไม่ถูกเลยว่าจะเลือกมองใครดีคือแบบชอบทุกคน
ชอบทุกคนจริง
อืม แบบมองไม่ถูกเลยอะ
แบบ หล่อทุกคนออกมาทีไรก็อยากกินทุกคนอ่ะ
เป็นวงที่อันตรายนะถ้าแบบเราเลือกคนที่ชอบที่สุดไม่ได้อะมันจะแบบเออชอบทุกคนนั่นแหละ <laughs> ขี้วงเวอร์ <laughs>
แหวกว่ายโอ้ย ดูดิ
อย่าแรงจริง
เขาหล่อแบบน่ารักอะโชเซอะ
อืมอืม
โอ้ยลูกี้
คือเหมือนต้องพูดไพเราะกับเขาตลอดเวลาท่านอยู่สูงกว่านั้นมากอะเก็ตปะเออ
ใช่ดูความแบบ เจ้าชายอะ
อืม
เหมาะสมกับฉายาที่สุด
จริง ทาคุมิก็ชอบเสียงอะ
ใช่ไหม
อืม
แต่เสียงเขาคนละสไตล์กันเลยอะแต่ละคนอะ
เขาแบบแต่ว่ามารวมกันแล้วมันแบบพอดีเวอร์
ใช่
อย่ายิ้มค่ะ
เจอพี่เรนยิ้มที่ไรก็คือแบบ โอ้ อันตรายต่อใจมาก
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe
กดแชร์ให้ช่องเลยนะคะ
วันนี้ก็บ๊ายบาย